2.99 84 งวด ฟังไม่ผิด สวัสดีครับ พบกับโชครถสวยอีกครั้งนึงนะครับสำหรับแคมเปญสำหรับเดือนกุมภานี้นะครับสำหรับลูกค้าที่มองหาดอกเบี้ยถูกๆอยู่ วันนี้เรามีดอกเบี้ย 2.99 นานถึง 84 งวดมาแนะนำให้นะครับสำหรับแคมเปญดอกเบี้ย 2.99 นี้ ได้สำหรับรถทุกรุ่น ทุกคัน ทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda หรือ Isuzu มองหารถกระบะอยู่ รถเก๋งอยู่ รถตู้อยู่ โทรมาสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นเอาไว้ให้ได้เลยนะครับ 2.99 นาน 84 งวด มิพอนะครับ ยังมีดอกเบี้ย 2.59 ดาวเริ่มต้นที่ 0 บาท ออกรถศูนย์ โทรมาตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ